มาอย่างฟิลทีเดียวสวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งวันนี้จะมาทำการ สอนวิธีเป็น sniper ที่ยิงไม่โดนทุกนัดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้อยู่กับตัวละครใหม่ครั้งหนึ่งที่มีชื่อว่าแอนมวยนั่นเอง ชึบยิงไปไม่ยิงไปทำไมยิงไปว่าทั้งนั้นเลย โอ้โหยิงไปไม่เคยโดนเลยข่าวดี ปึ๊บ โอ้โหยิงไปไม่เคยโดนมีแต่จะตายอย่างเดียวนั่นไงตายจริงๆด้วยฮะ โอเคถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่เพิ่งออกไปได้ไม่นานเพิ่งมีตัวออกใหม่ไม่ได้ไม่ไม่ถึงสามปีทีเดียว โอ้ สามปีนี้ก็ถือว่านานนะเนี่ยผมว่า โอเค ก็สำหรับตอนนี้ก็คืออ่าแล้วก็นอนอยู่นั่นเองซึ่งเพื่อนเราไม่รู้ไปไหนกันหมดนะฮะ ซึ่งเราไปสาย support ให้เพื่อนเองนะเนี่ยโอ้โห โอเคเพื่อนเปิด ulti แล้วเพื่อนเปิด ulti แล้วผมเดี๋ยว ยิงตุยตุย ตุย ตุยตายแล้วหนึ่งศพหนึ่งศพผ่านไปหนึ่งศพผ่านไปสองศพ โอ้จะตาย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 แล้วพี่จะตายแล้วพี่จะตายแล้วพี่ เปิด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  ulti ให้แทงเปิด ulti ให้แทงเปิดแทงเออ เราตายเองนะเนี่ยโอ้โห ยึดก่อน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 ไม่เขาเล่าไม่เขาเล่าไม่เขาเล่า อ๋ออ้ว ซึ่ง sniper นี้ก็ถือว่าใช้ได้ไม่คล่องเท่ากับแอนนาในเกม โอเคต้องไปช่วยแทงก่อนนะทีนี้ ปาไปก่อนไม่รู้ปาไปทำไม มีคนรู้อยู่ไม่กี่คนในทีมผมมันเนี่ยเออเฮ้อจนได้ แพ้อีกแล้วเราเออเฮ้อ โอเค นะครับผมเดี๋ยวเราเล่นใหม่ก็ได้นะฮะจะมีผมให้โหวตไหมเนี่ย เริ่มสามแล้วไม่มีไม่ไม่มีให้โหวตเลยงอนอยู่โหวตให้นี่ก็ได้ปะโถ อ่านี่ผมนะเนี่ยนี่เลยนี่คือแอนนาที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ อันนี้อาจจะไม่เห็นใครเล่นฮันโซแล้วว่าอันนี้ฮันโซต้องเสียตังค์ซื้อนะฮะโอเค ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เลวมากๆรู้สึกเสียใจเดี๋ยวเจอกันทีตอนเข้าเกม โอเคกลับมาแล้วกับแอนนา พี่คนเดิมเพิ่มเติมคือความแม่น โอเคมา ต่อเลยครับผม มาเลยมาเลยมาเลยไม่กลัวไม่กลัวหาที่สอยดีๆ หืม ไม่หาที่สอยดีๆดีกว่าครับ โอเคหาที่สอยดีหาที่สอยดีๆหวังว่าคงไม่มีเกมจีบผมมาตอนนี้หรอกนะ โอเคมาแล้ว ปุ้ม ปุ้มปุ้ม ปุ้ม ปุ้ม ยิงไปเนี่ยหนู ปัง โอ้โหหลบได้หลบได้ หลบหลบได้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 เหรอหลบได้หลบได้เหรอ โอ้ยอย่าคิดนะว่าจะรอดไปได้เดี๋ยวไปหาที่สอยดีๆดีกว่าครับลงมาแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้มีคนโดนรีวาซาบิเข้าไปแล้วนั่นเอง เออ เออ เออเออเออโอ้ตุยสักหน่อยเออตายไปหนู อย่ามาซ่ากับพี่ ยิงไปก่อนฮะไม่รู้วิ่งไปทำไมโอเคเดี๋ยวอันนั้นน่าจะบุกได้แล้วมั้งนั่นแหละ โอ้แถมนี้มี sniper ดีอย่างนึงเนี่ยโอ้โหเพียบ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 เลยเหรอเพียบเลยเหรอบุกบุกไปเลยหนู เดี๋ยวครับก่อนที่ เออเพิ่ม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 มันก่อน ผมไม่รู้แล้วเนี่ยว่าอันนั้นมันจะได้เพื่อนจากการยิงเนี่ยหรือเปล่านะ โอเคซึ่งว่าไอ้นันไอ้นันน่าจะไปซอยสอยจากระยะไกลดีกว่าครับ ระยะไกลไอ้นายยิงว่าวบ่อยมากโอเค โอ้โหเกมจิบเปิดแอนตี้แทนที่แทนใดหนึ่งไงหนึ่งอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น มาไปกันเออมาได้มาได้ อู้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 อย่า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  อยากจะไหนจ๊ะ จะยิงมันจะไหนจ๊ะ ดีมากดีมากยึดต่อไปยึดต่อไปยึดต่อไป เอออืม จะตายแล้ว เปิดฮิวแป๊บเปิดฮิวแป๊บ โอเคนะ โอเคนะครับทำไมรู้สึกคนอื่นจะไปไหนกันหมด ยิงในอยู่นิดนึงนะโอเค ก็อีตรงนั้นตรงนั้นมีตรงนั้นมีตรงนั้นมีอ่า ตรงนั้นมีอะไรเอ่ย มาเลย ปังปังปัง ไปละไปหนูโอ้โหโอ้โหมันยิงมันยิงมามันเอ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 ากันแล้วเหรอ แป๊บนึงนะฮะเป็น support ที่ดีที่สุดแล้วไม่อยู่ที่ให้แต่ตัวเองสินะ โอเคโอ้โห อือหืออือหือมาเยอะมาเยอะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้แถวนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่จะหามันเหี้ย ตายอย่างหน้านะ โดยนั่นโซเจอร์ฆ่าอีกแล้ว โซเจอร์สิบไม่ใช่ละ ไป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  โอ้ทำไมแท้งมันอย่างนั้นเนี่ย เสียเครื่องของแหลกมากเกินไปละมั้งเนี่ยโอ้โหไม่ได้พักเครื่องมาตั้งนานเนี่ยโอ้โห อือหืออือหือมาดิมาได้ มาได้มาได้มาได้ โอเคไปไปไปต่อไปต่อ เออยิงว่าก็ไม่เป็นไร เอาไปเลยหนูโอ้โหแอนตี้หายหมดเลยห้ามถึงจะก็ยังดีเชียวโอเค แล้วก็เราจะมาทำการเป็นตัวดีไหมเนี่ย ไม่อะนี่นี่ดีกว่า นี่แม่สุดแล้ว ยามันไม่เห็นการยิงที่ไม่โดนโอเคเอาข้างบนดีกว่ายิงยิงข้างบนไหมเนี่ยคราวนี้ นี่ไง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  โอเคมาไปเร็วไปเร็วดิไปเร็วดิโอ้โหโอ้ไปไปไป โอเคไป มันก็ไปเหมือนกันเปล่าเนี่ย เชียร์ได้เกจิอาจจะไปได้นะ แต่ไม่อยากไปผมเป็นคนที่ไม่ชอบกล้า บ่อยขนาดนั้นโอเค มาถ้าใครไม่ได้ยินเสียงผมก็ต้องขออภัยเนื่องจากว่าโมบิลมันเก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังใช้เนื่องจากโทรศัพท์เป็นรุ่นเก่าอยู่ ยิงให้ ยิงให้เนี่ยอยู่ให้อยู่ให้ทุกคนอยู่ให้อยู่ให้ทุกคนแล้วอยู่ให้ทุกคนแล้วอยู่ให้อยู่อยู่ให้อยู่อยู่ให้อยู่ โอ้บอ support ที่แย่ที่สุดในเกมเนี่ยเรา เดี๋ยวไปนั่นดีกว่า เดี๋ยวไปเปิดตรงนี้ให้ yes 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 แล้วตกกันแล้วกันนะ อยู่ให้อยู่ให้อยู่ให้ อยู่ไหนเองอยู่ไหนกันเอ่ยแทงลุยครับแทงลุยครับโอ้ยิงยิงไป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 กระไปกระไป เปิดฮิวให้เปิดฮิวให้เออไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ เออมาเด้มาเด้อืมโอ้โหมันปัดมันปัดมันปัดกลับมันปัดกลับ เอาไปไปโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้มีคนเห็นมันผมไหมคนเห็นมันผมไหมหนู โอ้โหโอ้โหฮิวให้ไม่ทันเลยทีเดียวเป็น support ที่แย่ที่สุดแล้วนะ เอาไปเอาของไปให้หนูไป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  ไอ้นาหนีครับไอ้นาหนีครับไอ้นาไม่อยู่แล้วครับไอ้นาหนีอย่างเดียวครับไอ้นาหนีอย่างเดียวครับ คงไม่มีใครมาจุดเราตรงนี้นะโอเค โอเค ulti มาแล้ว จริงๆนี่เสียงของเกนจินี่ ulti เจ ulti เจ แทงแทงอ่ะแทงอุ๊ยอย่าเพิ่งเกนจิไอเกนจิ โอ้โหโอ้โหเอาของไปเลยหนูบ้าไพ่ โอ้ เอออือ อือจะตายเนาะ จะตายนะหนูโอ้ยแค่มาสวยของแล้วหรอมั้งเนี่ย เออ ปัง โทษทีโทษทีโทษทียัง อยู่ให้อยู่ให้อุ้ยยาอุ้ยยาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกรงอย่าเพิ่งเกรงนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังทำการอ่ากลัวอย่างมาก แต่มีตัวมามีตัวมาสอยอืมกลายละไปไอ้หนู yeah yes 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 ชนะแล้วยาฮู เย่ ยาฮูมา เดี๋ยวแถมอีกอันหนึ่งดีกว่าครับ นะฮะนะฮะ โอเคเดี๋ยวแถมเป็นอ่า มีจะมีเราให้โหวตไหมเนี่ยไม่เห็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองเล่นอ่าไอตัวอีกตัวนึงก็คือจะเป็นตัวที่ว่าพิเศษหน่อยก็คือ ก็มีชื่อว่าอะไรนะ แมคครีนะคะอิสไฮนูน อิสไฮนูนมันสูงเกินไปแล้ว สูงเที่ยงแล้ว ช่างมันเถอะไปยาก เกมมา ดูกับพี่เซนเยต้าเลยฮะเหมือนเดิมเป็นคนที่ไม่เคยเปลี่ยน แม็กคีก็ถือว่าจัดเป็น sniper เหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าเป็นในหมู่นะก็คือมันเล็งง่ายพร้อมกับ damage ด้วย damage ค่อนข้างแรงเลยคิดว่ามาให้เป็น sniper ไปเลย เป็น sniper ระยะสั้นเลยนะครับโอเคซึ่ง โอเคเอ่อห้าคนใช่ไหมมีห้าคนใช่ไหมในนี้โอเค วันนี้ได้เมเกนจิน่าจะน่าจะคล่องกว่านะ โอเคเอ่อแถมเกนจิให้กันแล้วกันนะ โอเคไป โอเคนะต้องมีความพยายามที่นึงที่จะปีนซึ่งบินนี้เลยได้อยู่นะ มาแล้วขึ้นเอ่ยขึ้นเอ่ยขึ้นสิขึ้นสิขึ้นสิ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว yes โอเคนะฮะ นี่ก็ตั้งให้อยู่กับที่นั่นเองเออมาเด้มาเด้ มาแล้วไอ้หนู come on ไว้ come on come on come on ไอ้หนู เออ อ๋ออ๋อ แทงเหรอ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 แทงแทงเหรอแทงเหรอ อ่ะตุยหน่อย อือโหโหแทงไอ้นั่นโรทันโซเอ้ยมันซื้อเหรอเนี่ย โอ้โหมันซื้อมันซื้อมันซื้อฮะ
任务
เอ้ย
是我唯
นะฮะ
我中有剑，
ไปแล้ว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 จุดนี้อือหือ
剑中有สองทุ่มพอแล้วจะกินขนมปังก็กิน
ไปดีกว่าเรา
ขนมปังใส่แปรงฟันขึ้นเลย
ไปดูความเร็วสูงแบบ The Flash และช้ายิ่งกว่า The Slow มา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  โอ้วุด มาดิยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิโดนกลับหมดโดนกลับหมดโดนกลับหมดอะ อุ้ยแทงมาแทงมาเลยจ้ะแทงมาเลยจ้ะแทงมาเลยจ้ะอือ โอ้โหจะต้องลุยซะแล้วต้องไปสัตว์ลุยซะแล้วฮะไม่มีใครเล่นแทงเลยเหรอขอเปิดเองก็ได้ไม่มีใครเล่นแทงเลยเงี้ยก่อน ไม่มีใครเล่นแทงเลย อย่างงี้เขายอมไม่ได้นะตัวเองโอ้โหไม่มีใคร ไม่มีใครเล่นแทงให้เลยเออต้องมาเล่นเองอีก มันอันหนามากเลยเนี่ยทุกคนรู้ไหม แทงมาเปิดโลกให้จะนะจ๊ะ จัดการแล้วจะนะจ๊ะ แทงมาแล้วจ้ะนะจ๊ะแทงมาแล้วจ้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 ะ มาเด้ ปัง มาเร็วมาเร็วป้องกันแป๊บป้องกันแป๊บอือหือเอาเร็วเอาเร็ว เออมาเด้โอ้โหแทงมาเหมือนกันแทงมาเหมือนกันไม่มีใครช่วยเล่นเลยเหรอ โอ้โหเพื่อนเราไปไหนหมดเพื่อนอือ เพื่อนไม่เคยช่วยกันเลย แพ้ก็ดี โอ้โหแพ้ก็ดีไม่มีใครเล่นเลย support ไป support ดีกว่าครับในจุดนี้ เป็น support ดีที่สุดนะคะจุดนี้ โอเค เย้เปียว
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเอ่ยไม่แน่ใจครับแต่ตอนนี้คือเราจนกว่าที่จะ ไปกันเลยดีกว่า หาจุดสอยดีๆ
เห็นไหม
หาจุดสอยดีๆคำเดียว แต่แบบนี้ไม่ค่อยมีจุดสอยดีๆเลยนะเนี่ย
ไม่ดีว่ะ มันไม่มันไม่บานอ่ะ มันก็เลยไม่ติดมันก็เลยไม่ตรงอ่ะ
ปาไปก่อนยิงไปยิงเลือดหมดเลยตอนนี้เราอุ้ยจะตายจะจะตายจะ
กลมดี
ตายจะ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 ตาย เอ็มมันเคยมีที่ให้ยิงสอยอยู่ไม่ใช่เหรอนี่ไม่หายไปไหนแล้วเนี่ยนายจ๋า เพื่อนไม่เคยมีอะไรช่วยกันเลยใช่ไหมเนี่ยจริงๆอ๋อไปหาจุดสอยดีๆมันหายากเหลือเกิน นี่คือความอนาถของ sniper ที่แท้จริงเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรให้พูดแล้วถ้างั้นก็จะใกล้จะใกล้เวลาอันกินครัวแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย หนึ่งครั้ง